สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ ขอนำเสนอให้ท่านรับชมกับเก๋งมือสองอีกแล้วนะคะทุกท่านราคาเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้น เอาไปใช้กันได้เลยค่ะคุ้มๆนะคะ ราคาก็ประหยัดค่ะ ฟังก์ชันก็ไม่ผิดหวังนะคะ ระบบแอร์นี่เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะคะ ยังไม่พอค่ะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ด้วยค่ะทุกท่าน รถเก่าแต่เก่านะคะ Toyota Camry ค่ะ รถยนต์ปี สองพัน นะคะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ในโฉมของไม้บรรทัดค่ะทุกท่าน รถยนต์ปี สองพัน นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี ค่ะ เครื่องดี น้ำไม่ดัน ไม่ไอ วิ่งทางไกลได้ ความร้อนก็นิ่งๆนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เปลี่ยนครบทุกเกียร์นะคะ ใช้งานได้ปกติ ช่วงล่างดี นิ่ม วิ่งสบาย ล้อแม็กขอบ สิบห้า เดิมโรงงานค่ะ มีแอร์แบ็กสองใบนะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะทุกท่าน แล้วก็เป็นแอร์ระบบดิจิตอลด้วยนะคะ ตัวรถเดิมๆบางๆค่ะ หน้าหลังก็ยังมาแบบสไตล์ของรถเดิมๆอยู่เลยนะคะ เอกสารมีให้ครบพร้อมโอน ภาษีพรบหกเก้า ราคาคันนี้เพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้สนใจต่อรองกันได้นะคะ รถจอดที่ในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ไปดูรถไปทดลองขับ หรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อผู้ขายนะคะ ใส่เบอร์ไว้ให้แล้วใต้คลิปนี้เลยนะคะ ดูรายละเอียดและโทรคุยกับผู้ขาย นัดหมายไปดูรถกันด้วย เพื่อประโยชน์และความสบายใจของตัวท่านนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้น สวัสดีค่ะ